สวัสดีครับ ผมกบนะครับ มื้อนี้ครับผมได้คุยกับพ่อขามครับ เมื่อที่ผ่านมาเมื่อกี้พ่อขามถูกเลขโต๊ดครับ 097 ความฝันเราหลายงวดแล้วครับ เรามาถูกล่าสุดคือ 097 ความฝัน งวดนี้เราฝันล่าสุดครับ ฝันต่องวด ที่แน่คือเลขของเราครับ บ่มีเจ้าใดรับเลย เจ้ามือไม่กล้ารับ แล้วก็เจ้ามือบ่รับเลยล่ะ เขาบอกว่าย้านบ่มีเงินจ่าย เลขของพ่อขาม เจ้ามือออกปากครับ ย้านบ่มีเงินจ่าย และก็ไม่กล้ารับด้วย อันนี้คือความฝันเด้ เราฝันครับ ฝันแปลกๆ ฝันว่าไปซื้อเลข แต่ว่าไปซื้อเลขหม่องใดก็บ่มีผู้ใดรับเลย มีแต่คนออกปากว่าบ่กล้ารับดอก บ่หาญรับดอก อันนี้มันสิออกตัวนี้ล่ะ ถ้าซื้อมานี่สิหาเงินไสมาจ่ายเจ้าน้อ ว่าซั่น เราก็พยายามหาหลายหม่องครับ เพื่อที่จะซื้อเลขตัวนี้ให้ได้ แต่ทุกเจ้าครับไม่รับเลขของพ่อขามสักเจ้า เจ้ามือส่ายหัวครับ เจ้ามือปฏิเสธบายบายเลย ไปไกล ไปไกล ไปไกลเลย เจ้ามือเป็นคนพูดครับ อันนี้คือในความฝันเด้ เจ้ามือปฏิเสธเลขของพ่อขาม ในความฝัน เรานั่งรถครับ นั่งรถไปซื้อเลขเด้ บ่ได้ขับรถเด้ คือเรานั่งรถโดยสารไปซื้อเลขอยู่ในอำเภอ ในอำเภอครับ ก็บ่รับเลข บ่รับซื้อครับ เราก็นั่งรถจากอำเภอครับ เข้าไปในตัวจังหวัด เพื่อที่จะซื้อเลขให้ได้ครับ ในตัวจังหวัดก็ไม่รับเลขครับ เหตุผลที่ว่าเลขของเจ้ามันสิออก มันสิออกโตนี้ล่ะ เลยบ่มีไผกล้ารับครับ ปฏิเสธตัวเลขของพ่อขามทุกเจ้า สุดท้ายครับ หงอยครับ กลับบ้านเลยคุณว่า นั่งรถจากตัวจังหวัดครับ เข้าอำเภอ นั่งตัวจากเข้าอำเภอครับ เข้ามาในบ้าน ทั้งวันครับ หาซื้อเลขชุดนี้ทั้งวัน ไม่มีใครกล้ารับ เจ้ามือจะแม่นย้านแฮงอีหลี ไม่กล้ารับเลขของพ่อขามเลย โอ้ย มานั่งหัวบ้านครับ มานั่งกอดเข่าตอซอดู เราคิดเหลือใจครับ ได้เลขสามตัวตรงๆ แต่หาหม่องซื้อบ่ได้ งวดนี้ งวดนี้สิซื้อไสน้อ ว่าสิหาซื้อไสได้บ่นี่ เพิ่นก็บอกนำ เออเอง เออเอง เมื่อยนะครับ เมื่อยใจ ได้เลขแต่หาซื้อที่ไหนไม่ได้ สรุปว่าในความฝันครับ เราหาซื้อเลขบ่ได้ แต่จำตัวเลขได้ครับ เราจำตัวเลขได้เด้ ว่าเป็นหยังก็คือบ่รับ เพราะว่ามันเป็นเลขตัวเดียวเนาะ มันเป็นเลขตัวเดียว ตัวเดียว ตัวเดียวใช่ไหม เลขของเราบ่หลายหาง ฝันแค่นี้ครับ ฝันไม่ยาวนะครับ ฝันสั้นๆ สั้นอีกแล้ว บ่สั้นจริงๆครับ นะครับ เดี๋ยวค่อยมาฟังเรื่องเลข ฝันของแต่ละคนครับ ที่ว่าผมฟังมาสักพักนี่ สงสัยเราคือสินอนหน่อยครับ แต่ละคน ประมาณว่าประหยัดครับ ประหยัดเวลา ฝันสั้นๆจริงๆ ตัวเลขครับของพ่อขาม ที่ว่าเราตามซื้อแล้วเจ้ามือไม่กล้ารับครับ ปฏิเสธเลขของพ่อขามทุกเจ้าเลย ขี่รถอ้อมจังหวัดแต่ไม่มีที่ไหนกล้ารับ คือเลข 092 192 392 792 892 นี่คือตัวเลขของพ่อขาม เราก็เลยว่า เลขอีหยังเนาะคือมีไผกล้ารับ ถามว่าหลายหางบ่หลายหางครับพ่อขามนี่คือเราจำได้เลย มันเป็นเลขหลายหางก็จริง แต่ว่าเลขชุดของพ่อขามนี่คือไม่มีใครกล้ารับเลย เขาก็ยื่นเลขตัวนี้ให้ครับ แล้วก็ให้คืนพ่อขามก็ยื่นให้เขา เขาบอกว่าบ่รับบ่มีไผรับบ่มีไผรับ เหตุผลที่ว่าพ่อขามจำได้ เพราะว่าเราจำได้คือมันเป็น 92 หลัง ไอ้ตัวหนาคือมันมี 0 มี 1 มี 2 มี 3นี่คือไล่เลย แต่จำได้คือมีประมาณ 4 5 หางนี่แหละ 092 192 392 592 892นี่แหละประมาณ 5 หางคนละ1หาง 2 หาง 3 หาง 4 หาง 5 หางครับ 092 192 392 592 792 แล้วก็ 892 1 2 3 4 5 6 6 หางพอนี้แปลมากหลายหางครับ แต่เลขที่พ่อขามมักที่สุดนะครับ แต่ว่าพ่อขามมักแห้งที่สุดเลย มักชอบมากๆเลย คือเลข 092 092 ถึงจะมีหลายหางก็จริงครับ แต่ว่าหนึ่งในนั้นที่พ่อขามชอบมากคือ 092บ่หูชอบส่วนตัวคือ 092 มันวะในความฝัน แต่จำได้เลยว่า ยื่นเลขตัวนี้ให้ไผเบิงกับวิไผได้รับ ยื่นเลขตัวนี้ให้ไผเบิงกับวิไผเอา แล้วก็บอกประมาณนี้ครับ เป็นอย่างถึงบ่รับเนาะเราว่า อันนี้คือเราตื่นแล้วเราก็มาเขียนไว้ครับว่า เป็นอย่างคือบ่รับเนาะหรือว่าเลขหนึ่งในนั้นในนี้มันจะออกบ่สามตัวอาจจะออกบ่ในนี้นี่ เขาบอกการรับเพราะว่าเขาบอกว่าเลขของเจ้าหนึ่งในหันเนี่ยคือมันจะออกเลขตรงๆเลย พ่อขามแสดงว่าเพิ่นซื้อหลายเลยครับในความฝัน เขาเลยบอกกล้ารับแม่นครับ คือเพิ่นซื้อหลายในนี่ในความฝันเลยมีไผรับ ซื้อตัวละหลายพัน และถือมากครับ ก็เลยไม่มีไผเขาอยากจ่ายเงินนะ ก็เลยไม่มีใครกล้ารับ อย่างหน่อยตัวละ3,000เหมือนเดิมผมว่า อันนี้คือในความฝันเด้ ในความฝัน ปกตินี่คือเราก็ซื้อเลขบ่หลายครับ เราซื้อเลขบ่หลายเราปกติ แต่ว่าเราบอกว่างวดนี้คือสิไปหาซื้อลอตเตอรี่ไว้ครับ จะไปหาซื้อลอตเตอรี่ไว้อยู่คือ 092 จริงๆแหละมันก็มีหลายหางเนาะ 092 192 392 592 792 แล้วก็ 892 ตั้ง 6 หาง แต่ที่ชอบมากคือมากสุดก็คือ 092บนไหนนะครับเนาะ ในความฝันเจ้าแต่ละเจ้าเขาบอกว่ามันจะมีเลขในนี้ที่ถูก มันจะต้องมีตัวใดตัวหนึ่งครับที่ถูกนี่ก็ได้ ก็เป็นไปได้ครับ ก็ลองพิจารณาเบิ่งครับผม 16 เมษายน 66 เนี่ย นี่คือความฝันของพ่อขาม แต่ที่แน่ก็คือในความฝันคือไม่มีใครกล้ารับเลย ปฏิเสธเลขตัวนี้เลย เราบอกว่าเราได้เลข 3 ตัวมา แต่หาที่ซื้อบ่ได้ เจ้าไหนเจ้าไหนก็ไม่กล้ารับ ในความฝัน งวดนี้พ่อจะซื้อเลขตัวไหน ทั้งหมดเลยแหละ แล้วก็บอกว่าเราจะซื้อทั้งหมดครับ แต่ชอบส่วนตัวคือชอบมากคือ 092 แค่นั้นเองครับ ก็ลองพิจารณาเบิ่งครับผม อาจจะมาตรงๆก็ได้ งวดเมื่อกี้พ่อขามมันก็ถูกเลข 097 เลขโต๊ด แต่งวดนี้ไม่แน่ครับ อาจจะไม่โต๊ด อาจจะตรงๆก็ได้ แต่ไม่รู้ได้ครับว่ามันจะมาหางไหน แต่ที่แน่อาจจะมีติด 92 ก็ได้เนาะ อาจจะติด 92 ก็ได้ จะมาหางไหนหางหนึ่งก็ลองพิจารณาเบิ่งครับ แต่ถ้าหากว่ามันมาจริงๆครับ ก็อยากให้มันออกในนี่แหละ ถึงจะเป็น 3 ตัวโต๊ดหรือ 3 ตัวตรง ก็อยากให้ออกนะครับเนาะ เพื่อทุกคนจะได้รับโชค หลังจากที่สนุกสนานมีความสุขจากสงกรานต์แล้ว วันที่ 16 ก็ได้รับเงินก้อนใหญ่ๆ อาจจะหลายหางแน่ ก็ลองพิจารณาเบิ่งครับ ก็แล้วแต่ว่าเราจะชอบหางไหนแค่นั้นเองครับ แต่ที่แน่ติด 92 อาจจะติด 92 ก็ได้ครับงวดนี้ ฝันได้เลขตรงๆ แต่หาซื้อไม่ได้ แต่ว่าบางทีมันก็หลายหางโพด ตั้งหลายหางหนึ่ง แต่เราก็บอกกำชับครับว่าชอบมากก็คือ 092 บ่แน่ครับ อาจจะเป็นเลขที่พ่อขามชอบก็ได้คือ 092 แต่นอกนั้นจากนั้นคือพ่อขามก็ซื้อไว้ครับผม ซื้อไว้อยู่ 16 เมษายน 66 ก็ขอให้ทุกคนจับเงินหมื่นเงินแสนทั่วหน้าครับผม แนะนำให้ซื้อลอตเตอรี่ครับ เผื่อได้จับเงิน 6 ล้าน